ท่านขุนเลาเป็นเศรษฐีใหญ่บ้านอยู่ใกล้วัดตองเวียงแสนหวีขุนเลามีนาหลายร้อยไร่ให้คนเช่ามีร้านค้าในกาดหลวงหลายร้านมีเงินมากมายให้ชาวบ้านกู้แล้วเก็บดอกเบี้ยบ้านเรือนของขุนเลาเป็นเรือนไม้สักหลังใหญ่สองหลังปลูกเป็นเรือนแฝดกว้างขวางเคียงกันภายในบริเวณมีศาลารับแขกที่มาติดต่อค้าขายและมีบ้านหลังเล็กๆหลายหลังเป็นที่อยู่ของบริวารแวดล้อมด้วยรั้วไม้มั่นคงแข็งแรงป้องกันไว้ทุกทิศ ในเมืองนี้นอกจากเจ้าฟ้าแล้วเห็นจะไม่มีใครรวยเท่าขุนเลาได้ขุนเลามีลูกสาวลูกชายสองคนล้วนเป็นผู้มีการศึกษาดีมีฐานะดีมีมิตรสหายมากเป็นตระกูลใหญ่ผู้คนต่างให้ความเคารพยำเกรง ขุนเลาเป็นผู้ขยันหมั่นเพียรแสวงหาทรัพย์สะสมไว้อยู่เนืองนิดตั้งแต่หนุ่มจนเข้าวัยชราไม่ยอมหยุด เมื่อปีกลายได้ซื้อสัมปทานทำป่าไม้จากเจ้าฟ้าตัดไม้ในป่าส่งขายให้พวกฝรั่งอังกฤษ เงินทองไหลมาเทมาสู่ครอบครัวของขุนเลา ทำให้วันเวลาแห่งชีวิตต้องหมดไปกับการบริหารทรัพย์สินเงินทองอันมหาศาลนั้น ขุนเลามักจะพูดสอนลูกสาวลูกชายเสมอว่า ครอบครัวของเรานี้เป็นครอบครัวที่มีบุญมากมีบุญใหญ่ จะทำกิจการงานใดๆก็งอกงามรุ่งเรืองไปทั้งสิ้นลูกเอ๋ยจงอย่าประมาทจงอย่าเกียจคร้านดูพ่อเป็นตัวอย่างแต่ก่อนพ่อก็ไม่มั่งมีอย่างนี้หรอกแต่พ่อนั้นขยันสิ่งใดจะเป็นหนทางนำเงินนำทองมาให้ พ่อจะรีบจับรีบทำทันที ไม่ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เลย เวลาแห่งชีวิตของขุนเลาหมดไปกับการสั่งสมแสวงหาเงินทองจนไม่มีเวลาเข้าวัดทำบุญสุนทานเช่นคนอื่นๆเลย ถึงวันพระวันศีลก็ไม่อาจจะละทิ้งหน้าที่ธุรกิจอันสำคัญของตนได้ภรรยาของขุนเลาเคยบอกหลายครั้งว่า พี่ ไปวัดทำบุญบ้างเถอะ อายุมากแล้วนะ ขุนเลาก็จะพูดผัดวันประกันพรุ่งว่า ยังไม่มีเวลาไป รอให้อายุมากกว่านี้ซะก่อน ช่วงนี้ธุรกิจกำลังเป็นไปด้วยดี เวลามันเป็นเงินเป็นทองต้องรีบตักตวงเอาไว้ก่อน ทำบุญทีหลังก็ได้มีเงินแล้วไม่ยากหรอกเรื่องบุญเรื่องทานน่ะ เมื่อรอทำบุญตอนแก่ระวังจะไม่ทันนะพี่ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนหรอก พระท่านสอนไว้คนเราตายได้ทุกเวลาจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ มัวแต่คิดอย่างนี้ไม่ได้ทำบุญกับเขาสักที เงินทองก็เต็มบ้านแล้วจะเก็บไว้ทำไม นางอ่องเงินภรรยาของท่านขุนเหล่าพูดเตือนอายุของเธอก็ใกล้เคียงกับท่านขุนเหล่าแต่เธอมักจะเข้าวัดทำบุญอยู่เสมอผิดกับขุนเหล่าที่เอาแต่ทำงานหาเงินหาทองอันเป็นทรัพย์ภายนอกอย่างเดียวไม่สนใจบุญอันเป็นอริยทรัพย์คือทรัพย์ประเสริฐหรือทรัพย์ภายในเลย น้องเอ๋ยมีเงินแล้วไม่ต้องกลัว หากพี่ตายก่อนเธอก็ช่วยทำบุญให้พี่ด้วยก็แล้วกัน นิมนต์พระมาให้เป็นร้อย ถวายเงินทำบุญใส่ซองให้ท่านรูปละพันรูปละพันกับข้าวขาวหวานให้จัดทำเอาแต่ของดีๆเถอะแล้วก็ไปนิมนต์ท่านครูบาหลงวัดตองกลางเวียงใส่ซองให้ท่าน10,000ขุนเหล่าบอกภรรยาสุดที่รักของตนแล้วก็หัวเราะร่าเริงเพราะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะตายง่ายๆ พี่น่ะประมาทแล้วถ้าฉันตายก่อนล่ะใครเขาจะมาทำบุญให้พี่ภรรยาเตือนอีกด้วยความห่วงใย อ้าวก็ลูกของเราไง ลูกเรามีตั้ง2 คนเงินทองหากองไว้ให้แล้วพอเราตายลูกมันก็ทำบุญอุทิศให้เราเองนั่นแหละ จะกลัวไปทำไมเล่า ขุนเหล่าแย้งภรรยาแล้วก็พูดสั่งลูกว่า ลูกเอ้ยพ่อตายเมื่อไรพวกเจ้าจงทำบุญอุทิศให้พ่ออย่างเต็มที่นะเงินทองพ่อหาเตรียมไว้ให้แล้ว ลูกสาวลูกชายก็พากันรับคำว่าพ่อจ๋าพ่อครับอย่าห่วงเลยพ่อยังแข็งแรงอยู่ไม่ตายง่ายๆหรอก เมื่อขุนเหล่าได้ฟังลูกๆพูดดังนั้นก็ชื่นใจตั้งหน้าตั้งตาภาคเพียรแสวงหาสะสมเงินทองของตนต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เวลาที่ผ่านไปแต่ละวันแต่ละคืนคือเงินและทองที่ไหลมาเทมา ลมหายใจเข้าออกของขุนเหลาคือการเฝ้าคิดวางแผนค้าขายทำธุรกิจการงาน การเวลาผ่านไปจนขุนเหลาอายุได้62 ปีเต็มเทวทูตประการที่4คือความตายก็ได้ปรากฏขึ้นกับภรรยาสุดที่รักโดยไม่คาดฝันและไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้ามาก่อน นั่นคือตอนสายวันหนึ่งตอนต้นปี นางอ่องเงินซึ่งเพิ่งกลับจากวัดก็เกิดอาการวิงเวียนหน้ามืดตาลายแล้วล้มฟุบสิ้นสติแน่นิ่งไปต่อหน้าขุนเลา ขุนเลาตกใจร้องเรียกลูกๆเสียงหลงให้มาช่วยดูแต่ก็ไม่ทันการเพราะนางอ่องเงินสิ้นใจเสียแล้วเป็นการจากไปอย่างกระทันหันไม่มีใครเตรียมใจไว้ก่อนเลย ขุนเลาเสียใจอย่างสุดซึ้งนึกไม่ถึงว่าจะมีวันนี้คือวันที่คนที่รักจะต้องจากไป เห็นแต่คนอื่นเขาตายคนนั้นก็ตายคนโน้นก็ตายไม่เคยคิดเลยว่าภรรยาของตัวเองจะตายอย่างไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว โธ่อ่องเงินเอ้ยพี่ไม่เคยคิดเลยว่าน้องจะมาด่วนจากไปเร็วเช่นนี้ขุนเลาอาวรณ์ถึงอย่างโศกอาลัย หลังจากจัดการงานศพให้ภรรยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขุนเลาก็ซึมเศร้าเหงาหงอยไปพักหนึ่งเพราะสลดใจกับการตายของภรรยาท่านครูบาหลงวัดตองกลางเวียงซึ่งมาเทศในวันเผาศพท่านสอนว่า ญาติโยมทั้งหลายชีวิตของคนเรานี้ไม่แน่นอน เกิดแก่เจ็บตายเรียกว่าเทวทูตไม่มีใครหนีพ้นหากได้เห็นหรือได้ยินข่าวคนเกิดคนแก่คนเจ็บและคนตายเมื่อไรก็จงอย่ามองข้ามนะอย่าประมาทนะให้นำการเห็นและข่าวที่ได้ยินนั้นมาเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจของเราเสมอเสมอว่าบัดนี้เทวทูตทั้งสี่คือการเกิดแก่เจ็บตายกำลังใกล้ตัวเราเข้ามาทุกขณะแล้วชีวิตของคนเรานี้ไม่มั่นคงหรอกโยมเอ้ย เต็มไปด้วยความเสี่ยงความเปราะบางอาจตายได้ทุกเวลาชีวิตนี้ไม่ยั่งยืนไม่ยาวนานเปรียบน้ำค้างบนยอดหญ้าดูสดใสชุ่มฉ่ำเพียงชั่วครู่ครั้นแสงอาทิตย์ส่องก็เหือดหายไปสิ้น เปรียบเหมือนฟองน้ำในวันฝนตกเมื่อฝนตกลงมาน้ำไหลนองแล้วก็เกิดฟองน้ำมากมายตรงโน้นตรงนี้แต่ก็ไม่นานเลยฟองน้ำเหล่านั้นก็แตกดับวูบวับหายไปสิ้นไม่มีเหลืออยู่ เปรียบเหมือนใบไม้ดอกไม้เต่งตูมเบ่งบานไม่นานก็แห้งเหี่ยวโรยราแล้วร่วงหล่น ชีวิตของเราก็เหมือนกันมีแต่จะใกล้ความแก่ความเจ็บความตายไปทั้งสิ้นอย่าประมาทมัวเมาในชีวิตกันอยู่เลยจงรีบใช้ช่วงชีวิตที่ยังเหลืออยู่น้อยนิดไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปีนี้เร่งทำบุญกุศลสะสมเสบียงบุญเป็นทุนรอนไว้สำหรับตัวเองในวันข้างหน้าในภพหน้ากันเถิด ทรัพย์ภายนอกเงินทองสิ่งของทั้งหลายหาพอแต่ประมาณเพราะตายแล้วก็ขนเอาไปด้วยไม่ได้จะต้องปล่อยทิ้งไว้ในโลกนี้ ไม่เหมือนกับบุญ บุญนั้นติดตามตัวเราไปได้ทุกแห่งทุกหน บุญจะนำสุขมาให้ทั้งปัจจุบัน ทั้งอนาคต ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ขุนเลาจำคำสอนคำเทศของครูบาหลงได้และรู้สึกเห็นจริงอยู่ระยะหนึ่ง คิดอยากจะหันหน้าเข้าวัดทำบุญกับเขาบ้างในบั้นปลายแห่งชีวิต แต่ก็คิดได้ไม่นาน เพราะความโลภความอยากในทรัพย์สินเงินทองมีพลังมากกว่า ขุนเลาจึงไม่ได้เข้าวัด คิดแต่ว่าตัวเองคงยังไม่ตายในเร็ววันนี้ เพิ่งอายุ 62 ปีเท่านั้นยังแข็งแรงดี ไม่เจ็บไม่ป่วยแต่อย่างใด จะขอหาเงินหาทองเพิ่มไว้ก่อน ถึงอายุ 65 ปีเต็มเมื่อใดจึงจะค่อยเข้าวัดทำบุญ ขุนเลาคิด แต่แล้วเหตุการณ์หาได้เป็นอย่างที่ตัวเองเข้าใจไม่ เพราะต่อมาอีกปีเดียวเท่านั้น เทวทูตอย่างที่3และอย่างที่4คือความเจ็บไข้ได้ป่วยและความตาย ก็บังเกิดขึ้นกับขุนเลาโดยไม่คาดฝัน วันหนึ่ง ขุนเลาไปดูลูกจ้างตัดไม้และดูการชักลากไม้ในป่า ค้างคืนในปางไม้กลางป่า3 คืน พอกลับมาก็เกิดอาการไม่สบาย ปวดศีรษะอย่างรุนแรง จนไม่อาจจะยันกายลุกขึ้นนั่งได้ อาการของขุนเลาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวสั่น ไข้ขึ้นเป็นพักๆติดต่อกัน ลูกๆไปตามหมอชาวฝรั่งที่อยู่ในเมืองมาตรวจดูอาการก็พบว่าขุนเลาเป็นไข้มาลาเรียอย่างรุนแรงเชื้อโรคขึ้นสมอง อาการของโรคกำเริบรวดเร็วมาก ขุนเลาทุรนทุรายบอกลูกว่า ลูกเอ๋ย พ่อกลัว พ่อไม่อยากตาย เงินทองที่พ่อเก็บไว้ ลูกจงเอามาจ่ายให้หมอเขานะ บอกหมอให้เอายาอย่างดีที่สุดมารักษาพ่อ พ่อจะได้หายเร็วๆนะลูก ขุนเลาบอกลูกอย่างนี้หลายครั้ง ซึ่งลูกๆก็ทำตาม กำชับให้หมอฝรั่งหายาอย่างดีที่สุดมาให้ แต่ก็ไม่อาจจะยื้อชีวิตของขุนเลาไว้ได้ เพราะหลังจากป่วยได้เพียง9 วัน ขุนเลาก็สิ้นใจตายไปด้วยอาการกระสับกระส่ายเพ้อผวา เมื่อขุนเลาตายข่าวก็แพร่สะพัดไปทั้งเมืองว่าขุนเลาตายแล้ว ขุนเลาตายแล้ว ผู้คนที่รู้จักก็ต่างตกใจแปลกใจถามกันว่า เอ๊ะ ทำไมตาย ยังเห็นแข็งแรงดีอยู่เลย เมื่อไม่นานมาเนี้ยยังเห็นเดินอยู่ในเมืองนี้เลย ตายแล้ว ตายแล้วจริงๆ เป็นไข้มาลาเรีย อายุได้63 ปีเท่านั้น เมื่อขุนเลาตายลูกสองคนทั้งหญิงชายก็จัดงานศพให้ขุนเลาอย่างยิ่งใหญ่ตามที่ขุนเลาเคยสั่งไว้นิมนต์พระมาเป็นร้อยถวายปัจจัยเป็นค่าสวดรูปละพันรูปละพันถวายค่ากัณฑ์เทศให้พระที่มาเทศ 10,000 เป็นพระนักเทศที่มีชื่อเสียงจากเมืองตองจีเพราะท่านครูบาหลงวัดตองกลางเวียงท่านเจ็บป่วยอาพาธไม่สามารถมาเทศได้ด้วยชราภาพมากแล้ว ตลอดชั่ว7 วันในงานทำบุญกุศลศพมีแขกเหรื่อที่ร่ำรวยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีทั้งในเมืองแสนหวีและเมืองใกล้เคียงมาร่วมงานกันมากในทุกๆวันเจ้าฟ้าเจ้านางก็มาลูกๆของท่านขุนเลาวุ่นวายอยู่กับการต้อนรับแขกซึ่งล้วนเป็นบุคคลสำคัญมียศมีตำแหน่งเป็นเศรษฐีมีฐานะดีทั้งสิ้นเดี๋ยวคนนั้นมาเดี๋ยวคนนี้มาจัดเลี้ยงอาหารเลี้ยงสุราอย่างดีจนไม่มีเวลาเอาใจใส่ในพิธีสงฆ์พิธีบุญเลย จุดเทียนธูปบูชาพระแทนที่จะจุดเองในฐานะเป็นเจ้าภาพก็ให้คนอื่นจุดแทนพระให้ศีลพระสวดมนต์ก็ไม่มีสมาธิไม่ตั้งใจรับไม่ตั้งใจฟังห่วงแต่แขกที่มาร่วมงานมากกว่า ตอนถวายภัตตาหารทำสังฆทานอุทิศก็ผุดลุกผุดนั่งไม่ติดที่เดี๋ยวลูกน้องญาติมิตรก็มาสะกิดมากระซิบว่าคนโน้นมาคนนี้มาต้องลุกออกไปต้อนรับอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า พระก็สวดไปพวกแขกบางส่วนบางคนก็กินข้าวกินเหล้ากันไปเสียงสวดมนต์กับเสียงผู้คนในโรงเลี้ยงจึงปนเปกันฟังไม่ได้สับ งานศพขุนเลาจึงคล้ายเป็นงานเลี้ยงชาวเมืองไปด้วย เมื่อเสร็จงานเผาศพขุนเลาแล้วผู้คนต่างพากันเล่าลือและสรรเสริญยกย่องว่าลูกๆของขุนเลาเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีจัดงานศพทำบุญอุทิศได้ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่เคยมีชาวเมืองคนใดทำได้เช่นนี้มาก่อนเป็นบุญของขุนเลาแท้ๆขุนเลาเป็นคนมีบุญมากยามมีชีวิตอยู่ก็อยู่อย่างร่ำรวยเป็นเศรษฐีครั้นพอตายไปก็ไม่ลำบากเพราะลูกทำบุญใหญ่ส่งไปให้อีกจะหาคนโชคดีวาสนาดีอย่างขุนเลาไม่ได้อีกแล้วในเวียงแสนหวีนี้ คำพูดคำเล่าลือสรรเสริญของชาวบ้านชาวเมืองเมื่อลูกชายลูกสาวของขุนเลาได้ยินได้ฟังก็พากันชื่นอกชื่นใจปลื้มอกปลื้มใจไปตามๆกัน จะกล่าวฝ่ายขุนเลานั้นเมื่อตายไปแล้ว จิตวิญญาณยังห่วงบ้านห่วงลูกและห่วงทรัพย์สินไม่ได้ไปไหนยังคงเดินไปเดินมาวนเวียนอยู่ในเขตบ้านเมื่อรู้ว่าตัวเองตายเห็นศพตัวเองอยู่ในโลงครอบด้วยปราสาทประดับประดาด้วยดอกไม้เงินดอกไม้ทองกระดาษสีธงทิวงดงามก็ปลื้มอกปลื้มใจอยู่พักหนึ่งเห็นญาติมิตรทั้งใกล้และไกลมากมายเดินทางมาก็รู้ก็เห็นหมดเจ้าฟ้าเจ้านางมาก็รู้เดินไปต้อนรับไปทักทายเขาแต่ไม่มีใครพูดด้วยเลยสักคนล้วนเมินเฉยมองผ่านไปไม่เห็นกันทั้งสิ้นไปจับมือเขาไปสะกิดเขาพวกเขาก็ไม่รู้สึกไม่หันมามองไปยืนใกล้ไปนั่งใกล้ก็ไม่มีใครหันมาทักทายด้วยเมื่อเป็นเช่นนี้หลายครั้งหลายหนเข้าขุนเลาก็ท้อใจเสียใจ ยืนซึมเหงาอยู่มุมบ้านรำพึงกับตัวเองว่า โอ้ เรานี้หนอตายแล้วจริงๆไม่มีใครมองเห็นแล้วก็ไม่มีใครสนใจเราเลยขุนเลาเศร้าใจรู้สึกโดดเดี่ยวว้าเหว่อย่างลึกซึ้งนึกถึงตอนมีชีวิต เดินไปทางไหนมีแต่คนทักทายส่งยิ้มพี่นอบพี่เทาเอาอกเอาใจแต่ครั้นพอตายทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวหิวข้าวหิวน้ำจนแสบท้องจนคอแห้งอยากกินก็ไม่ได้กินไม่มีใครเอาให้กินหรือว่าเรียกกินเลยเมื่อทนไม่ไหวจะไปหยิบกินเองหรือว่าไปตักกินเองก็กินไม่ได้ดื่มไม่ได้ มันวูบวับหายไปทั้งสิ้นทั้งที่เห็นวางอยู่ข้างหน้าจึงได้แต่อดทนกล้ำกลืนความหิวโหยอยู่เช่นนั้นจนครบ7 วัน เขาก็หามศพของตนไปเผาที่ป่าช้าหลังเมืองขุนเลาก็เดินตามไปห่างๆเฝ้าดูเขาจุดไฟเผาร่างของตัวเองจนมอดไหม้ เมื่อเผาแล้วพวกเขาก็พากันรีบกลับลูกสาวลูกชายก็กลับเดินผ่านหน้าขุนเลาไปปล่อยให้ขุนเลายืนอยู่ภายใต้โคนไม้มองดูควันไฟที่เผาร่างของตนลอยเป็นไอสีจางๆพุ่งขึ้นเบื้องบนด้วยความเศร้า คิดอยากจะกลับบ้านแต่ก็กลับไม่ได้ลูกสาวลูกชายก็ไม่ชวนกลับต่างทอดทิ้งไปหมดแล้วทั้งสิ้นขุนเลานั่งพิงโคนไม้มือลอยเหงาหงอยโดดเดี่ยวหนาวก็หนาวหิวก็หิวไร้เรี่ยวแรงเดิน ภายในป่าช้ายามนี้มีแต่ความมืดมนรีดริงเรไรระงมร้องนกฮูกนกเขาหลายตัวส่งเสียงกู่อยู่บนกิ่งไม้ ดังกู้ กู้ กู้ วังเวงสะเทือนอกสะเทือนใจ หนาวเหลือเกินหิวเหลือเกินจะทำอย่างไรดีหนอ ขุนเลาเอามือเอาแขนกอดอกตัวสั่นสะท้านเยือกๆอยู่ตามลำพังอย่างสิ้นหวังมืดมนจนดึกดื่น แต่แล้วทันใดนั้นพลันสายตาของขุนเลาก็เหลือบแลไปเห็นแสงสีอันสดใสสว่างเรืองรองเจิดจ้าพุ่งโพลงอยู่ท่ามกลางความมืดใต้ดงไม้ที่ห่างออกไปแสงอันอบอุ่นชื่นตาชื่นใจทำให้ขุนเลารู้สึกเป็นสุขมีความหวังมีพลังขึ้นมาในทันที เขาค่อยๆลุกขึ้นเดินสวนเซตรงไปหาแสงไฟสว่างไสวและอบอุ่นนั้นเมื่อไปถึงก็ต้องประหลาดใจอย่างเหลือล้นเพราะแสงไฟที่เห็นแม้จะเป็นแสงจากดวงเทียนดวงเล็กๆแต่แสงนั้นกลับสว่างเจิดจ้าไปทั่วบริเวณ ถัดจากเทียนดวงน้อยไปไม่ไกลเป็นมุ้งกรดกลางปักไว้ภายในมีพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งกำลังนั่งสวดมนต์อยู่ เสียงสวดมนต์ของท่านไพเราะนักพลังพระพุทธมนต์เป็นประดุจน้ำทิพย์สวรรค์ชุบชโลมดวงจิตให้ชุ่มชื่นให้ยินดีปรีดาปราโมทย์ดวงวิญญาณขุนเลานั่งประนมมือฟังบทพระพุทธมนต์นั้นด้วยความเคารพซาบซึ้งพระภิกษุหนุ่มในมุ้งกรดสวดภาวนาอยู่ยาวนานดวงวิญญาณของขุนเลาก็นั่งสดับฟังอยู่ยาวนานด้วยความศรัทธาตราตรึงใจจนกระทั่งเสียงสวดจบสิ้นลง สาธุ ไม่สูงค่าสาธุพระคุณเจ้าขุนเลายกมือประนมอนุโมทนา ไม่สูงค่าโยมเอ๋ยมาจากที่ใดหนอ เสียงพระธุดงค์หนุ่มในมุ้งกรดถามดังมาอย่างเมตตาปราณีได้ยินแล้วชุ่มชื่นใจ เฮาชื่อขุนเลาอยู่ในเมืองแสนหวีนี้พระคุณเจ้าแต่ตอนนี้เฮาตายได้7 วันแล้วศพเพิ่งเผาเสร็จเมื่อตอนบ่ายนี้เฮาตายแล้วไม่มีที่ไปนั่งอยู่คนเดียวในป่าช้ามืดได้แลเห็นแสงศีลแสงธรรมของพระคุณเจ้าจึงเดินมาหาขอพระคุณเจ้าจงโปรดกรุณาสงเคราะห์ช่วยเหลือด้วยเถิดเฮาหนาวเหลือเกินมีเสื้อผ้าเพียงชุดเดียวหิวโหยเหลือเกินไม่ได้กินข้าวกินน้ำมา7 วันแล้วทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ขุนเหล่าพูดบอกถึงความทุกข์ทรมานของตนแล้วน้ำตาเอ่อไหล พระภิกษุหนุ่มนั่งเงียบไปนิดหนึ่งคล้ายคิดใคร่ครวญก่อนจะตอบว่า โยมเอ๋ยที่เป็นเช่นนั้นเพราะโยมไม่มีบุญโยมไม่ได้ทำบุญไว้เลยตอนมีชีวิตอยู่ พระคุณเจ้าเฮาก็สั่งลูกไว้แล้วก่อนตายและลูกของเฮาก็ทำบุญให้ตลอด7 วันหมดเงินไปเป็นแสนแต่ทำไมบุญไม่มีแก่เฮาเลยสักนิดบุญไม่มีจริงหรือพระคุณเจ้า โยมเอ๋ยโยมขุนเลาบุญกุศลนั้นมีจริงอยู่แต่จะเกิดมีผลก็ต่อเมื่อตนเองได้ลงมือทำบุญเท่านั้นหากไม่ได้ทำไว้บุญก็ไม่มีแก่เราได้ส่วนที่ลูกทำส่งให้ตลอด7 วันแต่โยมไม่ได้รับเลยนั้นก็ด้วยเหตุผล2ประการคือ 1. ลูกของโยมทำบุญไม่เป็นทำบุญไม่ถูกวิธีบุญจึงไม่มีผลเพราะเวลาทำมุ่งสนใจแต่แขกเรือที่มาร่วมงานเป็นสำคัญไม่ได้ตั้งใจสมาทานศีลไม่ได้ตั้งใจรับศีลเวลาถวายทานก็ไม่เคารพฟังเทศก็ไม่ตั้งใจฟังผุดลุกผุดนั่งเอาแต่ห่วงแขกเรือเสียมากกว่าด้วยเหตุนี้บุญจึงไม่เกิดเวลากรวดน้ำอุทิศก็มีแต่น้ำเปล่าโยมจึงไม่ได้รับอานิสงส์นั้น 2. เป็นเพราะกรรมของโยมเองตอนมีชีวิตอยู่โยมไม่ได้ทำบุญไว้เลยมัวแต่แสวงหาทรัพย์สินจึงมีแต่ทรัพย์สินภายนอกซึ่งตายแล้วใช้ไม่ได้คนตายต้องอาศัยบุญอันเป็นสมบัติทิพย์แต่โยมไม่ได้ทำไว้เลยจึงต้องมีสภาพยากแค้นอยู่เช่นนี้โยมเอ๋ย ดวงวิญญาณของขุนเลาได้ฟังแล้วก็เศร้าหมองร้องไห้เสียใจในโชคชะตาของตนที่อุตส่าห์เหน็ดเหนื่อยมาทั้งชีวิตแต่พอตายแล้วกลับไม่ได้อานิสงส์ใดๆเลย พระคุณเจ้าแล้วเฮาจะทำอย่างไรดีช่วยเฮาด้วยเถิด ยังพอมีทางอยู่บ้างโยมเอ๋ย หากอาตมาแนะนำให้โยมจะทำตามได้หรือไม่ พระภิกษุหนุ่มถาม ทำได้พระคุณเจ้าเฮาจะทำตามทุกอย่างได้โปรดบอกมาเถอะ ขอให้โยมจงรับไตรสรณคมคือรับเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ และจงสมาทานศีล5ประการตั้งใจรักษาด้วยความเคารพ การกระทำเช่นนี้ก็จะเป็นทางนำมาแห่งบุญเรียกว่าบุญภาวนาและบุญศีลซึ่งมีอานิสงส์มากจะช่วยให้โยมเกิดปัญญาเกิดแสงสว่างพ้นจากความลำบากที่เป็นอยู่นี้ได้ โยมเอ๋ยบุญนั้นทำแทนกันไม่ได้เราต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้นอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นอย่าไปหวังพึ่งลูกพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถปโรสิยาบุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ต่อจากนี้ไปขอให้โยมตั้งใจรับไตรสรณคมและสมาทานศีล อาตมาก็จะอุทิศบุญแผ่เมตตาให้โยมด้วยจงตั้งใจเถอะ ดวงวิญญาณทุกข์ของขุนเลาก็น้อมรับคำและทำตามทุกอย่างทุกประการ ตั้งใจภาวนาพุทโธ ธัมโม สังโฆ และรักษาศีลอยู่ในป่าช้าใกล้กับกรดของพระภิกษุหนุ่ม ตอนเช้าเมื่อพระภิกษุหนุ่มออกบิณฑบาตก็เดินตามหลังไป เห็นคนใส่บาตรขุนเหล่าก็นึกน้อมอนุโมทนาด้วยใจศรัทธาว่าสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ทำอยู่เช่นนั้นตลอด7 วัน 7 คืนดำรงอยู่ในพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติและบุญปัตตานุโมทนามัยคือบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญก็บังเกิดผลแก่ดวงวิญญาณของขุนเหล่าในทันที พลังบุญทำให้ดวงวิญญาณอันเป็นสัมภเวสีที่หนาวสั่นและหิวโหยของขุนเหล่าบังเกิดความผ่องใส อบอุ่นหมดสิ้นความเหน็บหนาวด้วยมีอาภรณ์ทิพย์มาสวมใส่และมีอาหารทิพย์หล่อเลี้ยงใจกายความหิวกระหายมาลายไปสิ้นมีแต่ความสุขเอิบอิ่มชื่นบานมาแทน ขุนเหล่าผู้พ้นทุกข์แล้วด้วยแรงบุญเพราะได้พบแสงธรรมในป่าช้าก้มกราบพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยด้วยความเคารพซาบซึ้งอย่างสูงสุด ยินโจมตีจอยเหรอยินโจมเย้าคาเจ้าบุญขอบคุณที่ช่วยเหลือขอบคุณพระคุณเจ้า อ่ำเป็นสังโยมเอ๋ย จำไว้นะกลคู่โสหลีเฮ็ดสังก็ไล่หลีนะไม่เป็นไรโยมเอ๋ยจำไว้นะคนมีบุญแล้วจะทำสิ่งใดก็สำเร็จนะต่อไปนี้อย่าประมาทจงหมั่นทำบุญด้วยตนเองอย่าไปหวังคอยบุญจากคนอื่นเลย สาธุพระคุณเจ้าสาธุ เฮาจะจดจำคำสอนของท่านไว้จะไม่ลืมเลยบัดนี้เฮาเห็นทางสว่างแล้วจะขอกราบลาไปก่อนเฮาเตมือก่อนข้า ไปดีเถอะมือลอยๆข้า พระภิกษุหนุ่มบอก มอนมอนเจ้าบุญมอนมอนลาก่อนพระคุณเจ้าลาก่อน กายทิพย์อันสว่างผ่องใสของขุนเหล่าก้มกราบอีก3 ครั้งแล้วก็ลุกขึ้นเดินจากไปห่างไปในไม่ช้าก็ลับหายไปจากสายตา พระภิกษุหนุ่มยิ้มน้อยๆนึกอนุโมทนายินดีกับขุนเหล่าจากนั้นท่านก็รำพึงธรรมขึ้นณที่นั้นว่า โยจะปุเพปมัชชิตวาปัจฉาโสนัปปมัชชติ โสมังโลกังปภาเสติอัปพามุตโตวะจันทิมา เมื่อก่อนประมาทภายหลังไม่ประมาทเขาได้ชื่อว่าอย่างโลกนี้ให้สว่างเหมือนพระจันทร์ที่ลอยพ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น สยังกตานิปุญญานิตังมิตตังสัมปรายิกัง บุญทั้งหลายที่ตัวเองทำไว้ดีแล้วบุญนั้นจะเป็นมิตรเป็นที่พึ่งของตนได้ในสัมปรายภพ สาธุ สาธุ สาธุ